สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ที่ผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน อยู่กับผมครับธนกฤตทรัพย์รุ่งเรือง อ๋อมาดูสิบล้อปีนบ่อครับ โอ้ โดดมาแล้ว เจ้าหลงหัวปลาดุกเรา เอ้ย ไปแล้ว โอ้โห อ๋อเข้ามาดูอีกคันครับ นี่ ออกตัวมาแล้ว โดดไหมอือหือโอ้ย แหม นึกว่าใจจะขาดซะแล้วครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อ๋อออกมาแล้วครับ พี่หลงราชาบอดินของเรา ตัวนี้ก็ยังเป็น ตัวแรงในตำนานอยู่ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ สำหรับ พี่หลงราชาบอดินของเรา มานิ่มๆครับ ไอ้ โอ้โห อ่ะสุดหล่อของเราก็ให้สัญญาณออกมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ชอบมากเลยครับรถคันนี้ แต่งองค์ทรงเครื่องรอได้ใจ แรงนี่จัดจ้านเลย โอ้โห รอรอครับ อ๋อออกมาแล้วครับ โอ้สบายสบายครับ พอประดุกสองสี่ของเรา โอ้ไม่มีปัญหาครับโอ้โหสบายสบายเลย เอามาดูสุดลอยครับครับ โอ้ย ระยะมันไม่ได้ครับ เกือบใจขาดเหมือนกัน คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องธนกิจทรัพย์รุ่งเรือง เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิป สวัสดีครับ